สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางของเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์ตระกูลตระกูลเล่นทั้งวันนะคะ แอดจะลงให้เสาร์อาทิตย์จะลงให้แค่รอบเดียวนะคะ เราจะลงแค่ครั้งเดียว เพราะว่าที่เหลือจะเป็นพื้นที่ของลาวพัฒนาและก็ของรัฐบาลไทยนะคะพรุ่งนี้ก็คงจะลงแนวทางให้ เอฟ ซี ได้คงได้แคปกันไว้นะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะให้ทุกคนหายใจหายคอกันก่อนนะคะ ทุกคนรีบหาเยอะเกินมันก็ไอ้นี่นะคะ แต่ว่า ไม่หาก็ไม่ได้นะคะเสียวไปสื่อสลากว่าสัน เอฟ ซี ว่าโอ้คนมันสิถึงเนาะทุกคนเนาะมันก็ถือละ หาหาไว้แต่เนิ่นๆสรุปลืมมาดิ สรุปลืมมาดิอ้าวเราก็ต้องดูไว้นะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวแอดทำให้นะคะทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวพัฒนานะฉ่ำๆเลยเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ลงให้นะคะ แนวทางไหนมาก่อนนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกำลังวันของทางช่องนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ มาทั้งแปดทั้งศูนย์เลยเนาะ ตารางแตกบนล่างนะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาเลยนะคะ เอา <laughs> เบอร์จัด เบอร์จัดอ่ะเดี๋ยวลุ้นไอ้นี่นะคะ ไอ้ ไอ้ร้านนะไอ้น้องไอ้น้องแอดอะค่ะ ที่ว่ามันเอาเลขมาให้นะมันก็ส่งเลขมาให้แล้วเออลาวพัฒนาจะเอากันอยู่บ่ สามคู่นะคะแอดก็ไม่ได้เขียนนะลืมแล้วค่ะจักตัวไหนนะคะ แต่ว่าเจ้าของเลขเขาก็ถูกอยู่ได้แปดแปดแอดเห็นอยู่ที่มันส่งมาให้สองคู่นั้นนะคะมันก็ต้องตัดเล่นละค่ะ ถ้าคนเรานะคะแอดคิดว่ามันต้องตัดเล่นมันก็ตัดจริงๆนะคะ เพราะว่ามันส่งมาให้เจ็ดแปดกับศูนย์แปดใช่ไหมคะมันก็ไปกลับเล่นของมันแค่นั้นแหละค่ะเขาก็ถือคนมันจะถูกเนาะทุกคนเนาะเขาก็ได้แปดแปดนะคะห้าสิบบาทว้ายคนมันจะถูกจริงๆแหละค่ะทุกคน ซื้อตัวไหนมันก็ถูกว่าแล้วมันต้องเอาไปเอาไอ้นี่นะคะนี่เอาอยู่ไหมแอดก็ไม่ได้เขียนนะคะแอดไม่รู้ว่าทุกคนจะเอาไหมนะคะ แอดกลัวมันไม่ถูกกลัว เอฟ ซี เสียเงินนะคะ เสียเงินไม่รู้แต่ว่าเลขมันก็สวยนี่นะคะเดี๋ยวมีมีเนี่ยอันนี้แอดไหมวะ มันเขียนให้อยู่ค่ะ แต่ว่า เอาอยู่บ่คะ เอาอยู่บ่คะมันส่งมาให้สามคู่นี่นะคะแอดว่าแล้วมันต้องตัดเล่นนะคะ มันต้องตัดเล่นแปดแปดเนาะ นี่ถ้าเป็นคนเข้านี่นะเออเดือนแต่ว่ามันแยกกันมานะคะ มันแยกกันมาแล้วนี่มัน นี่นี่นะคะ แปดแปดนะคะ มันได้ค่ะ มันได้เจ้าของเลขเขาก็ได้แล้วเขาเล่นแค่นี้นะคะ ทุกคน เขาเล่นแค่นี้นะคะ คือคักแถววะเลิศแถววะ หวยไม่ค่อยดังเลยดิดังไหมไม่ค่อยดังนะ แปดแปดนี่เลขอายุไอ้นั่นนี่เลขเลขอายุที่ที่เป็นพระอะไรนะพระเยซูอะค่ะเขาเรียกพระอะไรที่เขาเสียค่ะแอดเห็นอยู่ เอานี่นะคะ ทุกคนมาดูเออของเรานี่นะ เข้าเต็มๆนะคะแปดสาม สามแปดแปดนะคะ ถ้ามาแปดสามแปดคนคงถูกเยอะนะคะเอ่อสามแปดแปดนะคะศูนย์หกนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวเด่นนะคะ เห็นไหมมาดูเลขกำลังวันนะคะ ทุกคนเลขกำลังวันแปดเก้าศูนย์เห็นไหมแปดเก้าศูนย์นะคะ ก็เนี่ยถ้าใครจับแปดเก้าหกศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะได้กันไปนะคะนี่นะคะ ทุกคนฉ่ำๆเลยนะคะอ้าวดาวคืนเมื่อคืนนี้ก็ไม่แตกนะคะ ดาวตารางก็แตกไปไม่มีสองค่ะ ไม่แตกสามนะคะ ไม่มีสองเลยชัดเจนดีไหมเนาะชัดเจนดีไหมนะคะ มาดูเสาร์อาทิตย์นะคะแอดก็ทยอยเริ่มลงแนวทางเริ่มทำแนวทางแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ขอมานะคะ เดี๋ยวไม่มีคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะคะอ่ะสู้กันต่อทาเคชิ เอามาดูนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เอานี่เด้อนะคะ นี่ลาวเช้านะคะของ วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะห้าหกเจ็ดนะคะห้าสี่ห้าห้าห้าหกนะคะหกสี่หกห้าหกหกนะคะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะการเบิ้ลกันหามลาวคืนนี้ของเรานะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสงสัยจะเบิ้ลมากไงนี่นะคะนี่นะคะ เด่นนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะหกสองหกหนึ่งหกศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดนะคะสองเจ็ดสองแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะคะหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดหกหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะแอดก็กันไว้ให้หมดนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคน กันไว้ให้หมดมันกันอยู่บ่เนาะรัฐบาลไทยนะคะ ในตารางนะคะให้ไปที่เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดเก้าหกหนึ่งแปดศูนย์สองทุกคนตามนี้เลยนะคะว้าย ถึงยากค่ะเนาะหวยเนาะ แอดบ่เสียใจดอก บ่เสียใจดอก มีโอกาสถูกน้อยมากนะคะสามแปดแปดผู้ใดถูก ใครที่ถูกก็คงจะเป็นสายวินสายหามสายเบิร์นไม่ก็เลขรถตัวเองแหละค่ะน้อยท่านนี่นะคะ ที่จะซื้อ โอ้ยถ้าเป็นเขาหายมาเอ็ดกับบ่ซื้อได้สามแปดแปด เอ็ดก็ดูเฉยๆแล้วค่ะ นอกจากจะเป็นเลขธงเลขธูปตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยซื้อนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขไปได้มานะคะโอ้ยเอ็ดก็บ่ซื้อแล้วค่ะ สามแปดแปดว่าสันจักเลขยังขี้หายค่ะ อายุพระอะไรนะที่เขาเสียเนี่ยมันไม่ใช่มันจะไปออกลาวอีกบ่ค่ะไปติดลาวไว้แม่ลาวคืนนี้ก็ไม่ใช่จะเบิ้ลบ่เขาล็อกกินเนาะ ประชาชนเหมือนเงินเลยค่ะเขาล็อกกินหมดแล้วพวกเจ้า เขาสิเขาใส่เงินดิ เอานี่นะคะ ทุกคน เอานึกว่าเป็นอันนี้เนาะ เอามาดูนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ นี่เลยตามนี้เลยนะคะ โอ้ย แอดกับห่วงแต่กันน้ำตำบะฮุงเนาะนี่นะคะ มีใครแปลไม่แปดแปดที่แอดแปลให้ฟังในคลิปนะคะ ทุกคนเอามาดูเลยนะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งก็นี่แหละค่ะกลับหงกลับหัวกันเอานะคะเสาร์อาทิตย์เบิ้ลหามนะคะ วันหยุดนะคะ จะเป็นเบิ้ลเป็นหามเป็นศูนย์มากกว่านะคะ ก็ไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะคะ อ่าเลขชุดนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองนะคะศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะคะ ในตารางนะคะให้ไปที่เจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะแปดศูนย์สองนะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเอ่อศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะเก้าแปดเก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนะคะทุกคนนี่เลยนะคะแนวทางเล่นทั้งวันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ ใครจะหมาเนาะใครจะหมาเนาะลาวพัฒนา รัฐบาลไทยเขาก็หมานกันไปแล้วนะคะ ถ้าหวยบ่ออกเกี่ยวกับสองสามนี่อย่ามาถามแอดค่ะ ช่วงนี้แอดแห่งบ้าสองสามอยู่ ถ้าไม่ใช่ตระกูลสามตระกูลสองนี่โปรดอย่าถามแอดว่าถูกไหมนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขนี่ ล่างนี่โปรดอย่าถามค่ะถือบ่ถือยังได้ข่อยซื้อเจ็ดเก้า ตัวเดียวนี่แหล้ว เรียกว่าคนมันสิถือซื้อจังได๋มันก็ถือค่ะ อัดคลิปไปด้วยเขียนหวยไปด้วยนะคะเนี่ย <laughs> กำลังทำตารางไทยอยู่ทุกคนเลขสวยมากวันหน้าเอาอีกแล้วเหรอคะ สงสัยแอดจะได้ไปหาไว้อีกแล้วตัวแอดอีกแล้ว ก็ยังว่าข่อยมักตัวไหนหวยมันบ่มักออกอย่ามักนำแอดเด้อจริงนะคะเวลาแอดชอบหวยตัวไหนทำไมเลขมันไม่ออกคะทุกคน ข่อยเป็นกาลกินี <laughs> ทุกคนนี่จะตามแอดนี่คิดให้ดีเด้อค่ะ เอา เอฟ ซี บางท่านเพิ่นเลี้ยงได้แอดเขาจะชอบเนาะมาถามว่าแอดแอดชอบแต่เลขตัวไหนว่าซั่น ไอ้ที่ถามนี่ไม่ใช่เขาอะไรนะเขาจะไม่ซื้อด้วยค่ะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ